มีคำอยู่คำหนึ่งครับ ที่ถ้าใครตามฟุตบอลไทยมาสักพักเนี่ย จะต้องเคยได้ยินผ่านหูมาจนชินเลยคำนั้นก็คือ การเมืองในวงการฟุตบอล พอได้ยินคำนี้ทีไรมันรู้สึกเหมือนเป็นคำที่ใครๆก็พูดกัน แต่พอจะให้อธิบายจริง ๆ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ก็กลับอธิบายได้ไม่ชัดเจน ตกลงมันคือเรื่องของพรรคการเมืองที่มายุ่งกับฟุตบอลจริง ๆ เหรอ หรือว่าเป็นแค่คำพูดลอยๆ วันนี้เราจะมาแงะดูไส้ในของคำนี้กันหน่อยครับ ว่าแก่นแท้ของมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลต่อลูกกลมๆที่วิ่งในสนามยังไงบ้าง
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะคำว่าการเมืองในที่นี้เนี่ยมันทั้งกว้างแล้วก็ลึกกว่าที่เราคิดเยอะเลย แล้วมันก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อทิศทางของฟุตบอลไทยมาตลอด วันนี้เราจะลองมาส่องกล้องขยายดูโครงสร้างพวกนี้กันค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วมันทำงานยังไง
เยี่ยมเลยครับ งั้นขอเริ่มจากจุดที่คนสับสนกันมากที่สุดก่อนเลย คำว่าการเมืองในวงการฟุตบอลเนี่ย สรุปแล้วมันใช่เรื่องเดียวกับนักการเมืองในสภาที่เราเห็นเห็นกันอยู่หรือเปล่าครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยค่ะ ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า การเมืองในบริบทนี้ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้หมายถึงพรรคการเมืองโดยตรงนะคะ แต่มันคือการใช้อำนาจ อิทธิพล แล้วก็ความสัมพันธ์ส่วนตัว เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่ต้องการ มันคือเกมแห่งอำนาจ หรือที่เขาเรียกกันว่า power play ที่เกิดขึ้นในทุกองค์กรเลยค่ะ ที่มีคนมีเงินแล้วก็มีตำแหน่งให้แย่งชิงกัน
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคือ Office Politics แต่เป็นเวอร์ชันที่สเกลใหญ่กว่ามาก มีสนามฟุตบอลเป็นฉากหลังอย่างนั้นสินะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก ลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆ ที่เกิดขึ้นได้ทั่วโลกนะคะ สมมุติว่ามีผู้สนับสนุนรายใหญ่ของสโมสรคนหนึ่ง อยากจะให้หลานตัวเองติดทีมชุดใหญ่ขึ้นมา เลยไปกระซิบกับผู้จัดการทีม นี่ก็คือการเมืองในรูปแบบที่เล็กที่สุดแล้วค่ะ คือการใช้อิทธิพลนอกสนามเพื่อแทรกแซงการตัดสินใจในสนาม
ซึ่งมันก็คงไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องนักเตะใช่ไหมครับ ผมว่ามันน่าจะลามไปถึงเรื่องอื่นๆได้อีกเยอะเลย
แน่นอนค่ะ มันขยายวงไปได้หมดเลย ตั้งแต่การที่บริษัทของพรรคพวกผู้มีอำนาจในสมาคมได้รับสัญญาดูแลสนามหรือจัดการถ่ายทอดสด ไปจนถึงการจัดโปรแกรมแข่งขันที่บางครั้งมันดูแบบเอื้อประโยชน์ให้บางทีมอย่างน่าประหลาดใจ หรือแม้กระทั่งการล็อบบี้กันเพื่อให้ผู้ตัดสินคนโปรดของตัวเองได้ลงทำหน้าที่ในเกมสำคัญสำคัญ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดคือหน้าตาของการเมืองในความหมายที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ค่ะ มันคือเรื่องของเครือข่ายและผลประโยชน์ตอบแทนที่ซ่อนอยู่หลังฉาก
โอเค ภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับว่ามันเป็นเรื่องของ power play จริง ๆ แต่คำถามที่ตามมาก็คือทำไมในฟุตบอลไทยเรื่องพวกนี้ถึงดูเข้มข้น ถูกพูดถึงบ่อยครั้ง จนแฟนบอลรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเกมไปแล้ว มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเป็นพิเศษครับ
เป็นคำถามที่ชี้ไปที่หัวใจของลักษณะเฉพาะของฟุตบอลไทยเลยค่ะ จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์มา มันมีปัจจัยหลักๆ อยู่ 3 ข้อที่หลอมรวมกันจนทำให้เรื่องนี้มันดูหนาแน่นในบ้านเรา ข้อแรกเลยคือ โครงสร้างของสโมสรส่วนใหญ่ ที่ผูกติดกับผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นอย่างแยกไม่ออก
ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันผูกติดกันยังไง
คือต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งค่ะ ว่าสโมสรฟุตบอลในไทยจำนวนมาก ไม่ได้เติบโตขึ้นมาจากรากฐานของชุมชนแบบสโมสรในยุโรป แต่ก่อตั้งหรืออยู่รอดได้ด้วยเงินทุนและการสนับสนุนจากบุคคลเพียงไม่กี่คน ซึ่งคนกลุ่มนี้มักจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่น หรือนักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลที่สุดในจังหวัดนั้นๆ
พอเป็นแบบนั้นทุกการตัดสินใจของสโมสรก็เลยถูกมองผ่านเลนส์การเมืองไปโดยปริยาย แม้ว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องฟุตบอลล้วนๆก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ พอประธานสโมสรเป็นคนเดียวกับนายกอบจหรือเป็นสสในพื้นที่ การเปลี่ยนโค้ช การซื้อนักเตะ หรือแม้แต่การเปลี่ยนสีเสื้อทีม มันก็อดไม่ได้ที่จะถูกต้องคำถามว่าทำไปเพื่ออะไร มีวาระซ่อนเร้นหรือเปล่า มันทำให้เส้นแบ่งระหว่างการบริหารสโมสร กับการเมืองท้องถิ่นมันเลือนลางไปหมด แล้วปัจจัยที่ 2 ที่ซ้ำเติมเรื่องนี้เข้ามาอีกก็คือ ความไม่ต่อเนื่องของสโมสรค่ะ
โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องที่เจ็บปวดสำหรับแฟนบอลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันกระทบความรู้สึกโดยตรง เราเห็นข่าวสโมสรย้ายจังหวัดที่ตั้ง เปลี่ยนชื่อทีมหรือยุบทีม แล้วไปเทคโอเวอร์ทีมอื่นอยู่บ่อยครั้งในอดีต ลองจินตนาการถึงแฟนบอลคนหนึ่งที่ตามเชียร์ทีมบ้านเกิดมาตั้งแต่เด็ก ซื้อผ้าพันคอ ซื้อเสื้อทุกปี แล้ววันดีคืนดีมีประกาศว่าปีหน้าทีมจะย้ายไปอีกจังหวัดที่ห่างไป 300 กิโลเมตร พร้อมกับชื่อใหม่ที่ไม่คุ้นเคย ความผูกพันทั้งหมดมันพังทลายลงในพริบตา แล้วมันก็สร้างคำถามตัวโตๆขึ้นมาว่า นี่สโมสรฟุตบอล หรือแค่เครื่องมือทางธุรกิจของผู้บริหาร
แล้วมันก็บั่นทอนความศรัทธาของแฟนบอลในระยะยาวด้วย แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะครับ
ปัจจัยสุดท้ายคือตะกอนความไม่ไว้วางใจที่สั่งสมมาจากประเด็นเรื่องความโปร่งใสในอดีตค่ะ วงการเราผ่านช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยข้อกังขามาไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งนายกสมาคมที่ดุเดือดเหมือนการเมืองระดับชาติ การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่ค้านสายตาจนเกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมาย หรือการจัดการแข่งขันที่ไม่เป็นมืออาชีพ ประสบการณ์เหล่านี้มันค่อยๆ กัดกินความเชื่อใจของแฟนบอล จนกลายเป็นภาวะที่เรียกว่า พร้อมที่จะตั้งคำถามกับทุกเรื่องไปแล้ว พอมีอะไรแปลกๆ เกิดขึ้นในสนาม คนก็จะเชื่อมโยงไปที่เรื่องนอกสนามทันที
พอฟังทั้ง 3 ข้อ ทั้งเรื่องผู้มีอิทธิพล การย้ายทีม แล้วก็ความไม่โปร่งใสในอดีต มันทำให้รู้สึกว่าวงการฟุตบอลบ้านเรานี่มันช่างมีปัญหาเฉพาะตัวที่หนักหน่วงจริง ๆ ผมเลยอดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วในลีกใหญ่ ๆ ที่เราดูกันทุกสุดสัปดาห์อย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หรือในบราซิลที่บ้าบอลกันเข้าไส้ เขามีเรื่องอะไรทำนองนี้ไหมครับ หรือว่าวงการของเขาใสสะอาดกว่าเรา
คำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะมันจะช่วยปรับมุมมองของเราได้ดีเลย ความจริงก็คือปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ฟุตบอลในทุกที่ที่มีเงินทอง ชื่อเสียงและอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง ล้วนมีการเมืองแทรกซึมอยู่ทั้งสิ้น เพียงแต่มันอาจจะมาในรูปแบบและสเกลที่ต่างกันไป
อย่างนั้นเลยแหละครับ หมายความว่า แม้แต่ในลีกที่ดูเป็นมืออาชีพมากๆ ก็ยังมีเรื่องแบบนี้อยู่เบื้องหลัง
มีแน่นอนค่ะ และบางครั้งก็ใหญ่กว่าที่เราจินตนาการด้วยซ้ำ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือการล็อบบี้เพื่อแย่งสิทธิ์เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก กระบวนการคัดเลือกพวกนี้มันคือการเมืองระดับโลกดีๆ นี่เองค่ะ มีการใช้อำนาจทางการทูต อำนาจทางเศรษฐกิจ มีการเจรจาต่อรองผลประโยชน์กันหลังฉากอย่างเข้มข้น หรือมองให้ใกล้ตัวเข้ามาหน่อย การแข่งขันชิงตำแหน่งประธานยูฟ่าหรือประธานสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ก็ดุเดือดไม่แพ้กัน มีการแบ่งขั้วแบ่งฝ่ายสร้างฐานเสียงกันอย่างชัดเจน
แล้วในระดับสโมสรล่ะครับ อย่างทีมใหญ่ ๆ ที่มีแฟนบอลทั่วโลก
ในระดับสโมสร ยิ่งชัดเจนในยุคปัจจุบันเลยค่ะ โดยเฉพาะปรากฏการณ์ที่เรียกว่า sports washing คือการที่กลุ่มทุนขนาดใหญ่ หรือแม้แต่รัฐบาลของบางประเทศ เข้ามา take over สโมสรฟุตบอลดัง
อารมณ์ประมาณว่าใช้ความสำเร็จของสโมสรฟุตบอลมาช่วยฟอกขาวภาพลักษณ์ของตัวเองอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือเครื่องมือชั้นดีในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจจากประเด็นอื่น ๆ ที่เขาไม่อยากให้คนพูดถึง ลองคิดดูว่าถ้าประเทศหนึ่งมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนักในเวทีโลก แต่พอเข้ามาซื้อสโมสรดัง ทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์ พาทีมคว้าแชมป์ ข่าวที่ออกมาทั่วโลกก็จะกลายเป็นเรื่องความสำเร็จในสนามฟุตบอลแทน การตัดสินใจต่างๆ ของสโมสรเหล่านี้ ก็ย่อมได้รับอิทธิพลจากเป้าหมายทางการเมืองของเจ้าของ ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลเพียวๆ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าฟุตบอลไทยก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบนิเวศฟุตบอลโลก ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายแบบเดียวกันค่ะ
โอ้โห กระจ่างเลยครับ แสดงว่ามันเป็นสิ่งที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เมื่อฟุตบอลมันกลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดมหึมาขนาดนี้ งั้นคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้มันส่งผลกระทบต่อสิ่งที่แฟนบอลสนใจที่สุด อย่างผลงานในสนามยังไงบ้างครับ ฟังดูแล้วเหมือนจะมีแต่ข้อเสียล้นๆเลย
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นที่สุดค่ะ เพราะสุดท้ายเราก็วัดกันที่ผลงานในสนาม ซึ่งต้องมองอย่างสมดุลว่ามันมีทั้งผลกระทบเชิงลบที่ชัดเจน และมีแง่มุมที่อาจจะเรียกว่าเป็นข้อดีได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นมุมที่คนไม่ค่อยพูดถึงกัน
งั้นขอเริ่มจากข้อเสียก่อนเลยครับ มันทำร้ายฟุตบอลในสนามยังไงบ้าง
ข้อเสียที่ร้ายแรงที่สุดคือ การตัดสินใจหลายอย่างไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนากีฬาเป็นหลัก แต่อาจทำไปเพื่อรักษาอำนาจ เพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเอง หรือเพื่อเอาใจใครบางคน ซึ่งมันอาจจะสวนทางกับการสร้างทีมในระยะยาวโดยสิ้นเชิง เช่น การเลือกโค้ชที่ไม่เหมาะสม แต่เป็นคนของตัวเอง หรือการซื้อนักเตะที่เอเย่นสนิทกับผู้บริหารเข้ามาทั้งๆที่ไม่เข้ากับระบบของทีม
แล้วมันก็ส่งผลโดยตรงต่อฟอร์มการเล่นของทีม
แน่นอนค่ะ และมันนำไปสู่ข้อเสียข้อที่ 2 คือ สโมสรขาดความต่อเนื่องในการพัฒนา นโยบายของทีมอาจจะเปลี่ยนทุกครั้งที่ผู้มีอำนาจเปลี่ยนมือ ปีนี้เล่นสไตล์หนึ่งพอเปลี่ยนเจ้าของก็เปลี่ยนโค้ช เปลี่ยนสไตล์การเล่นใหม่หมด การวางรากฐานเรื่องระบบเยาวชนที่ต้องใช้เวลา 5-10 ปีแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และข้อที่ 3 ที่ส่งผลกระทบในวงกว้างคือ การจัดสรรงบประมาณที่ไม่โปร่งใสและไม่มีประสิทธิภาพ เงินที่ควรจะไปถึงการพัฒนาเยาวชน พัฒนาสนาม หรือพัฒนาบุคลากร อาจจะรั่วไหล หรือถูกนำไปใช้อย่างไม่คุ้มค่า ซึ่งท้ายที่สุดมันก็จะสะท้อนออกมาที่คุณภาพของนักเตะและคุณภาพของลีกโดยรวมค่ะ
ฟังดูน่ากังวลจริง ๆ ครับ แต่เมื่อกี้บอกว่ามันมีข้อดีด้วย อันนี้น่าสนใจมากครับ ข้อดีของการเมืองในฟุตบอลเนี่ยนะ มันมีด้วยเหรอครับ
มีค่ะ และเป็นข้อดีที่ทรงพลังมากด้วย ข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ มันดึงดูดเงินทุนมหาศาลเข้าสู่วงการค่ะ เราต้องยอมรับความจริงว่าผู้มีอิทธิพลที่เป็นนักการเมืองหรือกลุ่มทุนขนาดใหญ่ เขามีศักยภาพในการระดมทุนที่คนทั่วไปเทียบไม่ได้เลยค่ะ เงินก้อนใหญ่นี้สามารถพลิกชะตาสโมสรจากทีมหนีตกชั้น ให้กลายเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้ในเวลาไม่กี่ปี สามารถจ้างโค้ชระดับโลก หรือสร้างศูนย์ฝึกที่ทันสมัยได้
อันนี้เห็นภาพชัดเลยครับ หลายทีมในไทยลีกก็เติบโตขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเพราะเหตุผลนี้ แสดงว่าบางทีการเมืองก็อาจจะเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ
มันอาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยามากกว่าค่ะ และข้อดีที่ตามมาก็คือ ฟุตบอลกลายเป็นเครื่องมือสร้างความนิยม ซึ่งในแง่นี้มันเป็นผลดีทางอ้อม เมื่อนักการเมืองท้องถิ่นต้องการใช้สโมสรฟุตบอลเป็นเวทีหาเสียงหรือสร้างชื่อเสียง เขาก็จำเป็นต้องทุ่มงบประมาณลงไปเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จ มีการปรับปรุงสนามให้สวยงาม จัดกิจกรรมให้แฟนบอลเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ช่วยยกระดับโครงสร้างพื้นฐานและกระแสความนิยมของลีกโดยรวม
และถ้ามองในแง่ดีที่สุด การแข่งขันกันนอกสนามของกลุ่มอำนาจต่างๆ มันอาจจะส่งผลดีในสนามได้ด้วย
เป็นไปได้ค่ะ หากการแข่งขันเชิงอำนาจนั้น เป็นการแข่งขันกันสร้างผลงานให้ดีกว่าอีกฝ่าย มันก็จะกลายเป็นการพัฒนาโดยอัตโนมัติ ต่างฝ่ายต่างพยายามสร้างทีมให้ดีที่สุด เกทับกันด้วยการซื้อนักเตะที่ดีกว่า สร้างอะคาเดมี่ที่ทันสมัยกว่า เพื่อเอาชนะกันในสนามให้ได้ ซึ่งผลประโยชน์สุดท้ายก็จะตกอยู่กับแฟนบอลและวงการฟุตบอลเอง มันเลยเป็นเหมือนดาบสองคมที่อันตราย แต่ก็มีความคมที่สามารถใช้ประโยชน์ได้หากควบคุมมันได้ดี
เป็นมุมมองที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดใหม่เลยนะครับว่ามันไม่ได้มีแค่ด้านมืดเพียงอย่างเดียว เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการเมืองเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับฟุตบอลทั่วโลก และมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าอย่างนั้นในมุมของแฟนบอลไทยสิ่งที่เขาอยากเห็น เพื่อให้อนาคตของวงการฟุตบอลบ้านเรามันดีขึ้น คืออะไรบ้างครับ
คือความโปร่งใสหรือ transparency แฟนบอลต้องการเห็นการบริหารงานที่ตรวจสอบได้ทั้งในระดับสมาคมและสโมสร การเปิดเผยข้อมูลงบประมาณ รายรับรายจ่ายจะช่วยลดข้อครหาและสร้างความไว้วางใจกลับคืนมาได้
ความโปร่งใสต้องมาก่อนเลย เข้าใจได้ครับ แล้วเสาหลักต้นต่อไปล่ะครับ
ข้อที่ 2 คือความมั่นคงหรือ stability ค่ะ แฟนบอลอยากเห็นโครงสร้างลีกที่แน่นอน ปฏิทินการแข่งขันที่ชัดเจน กฎระเบียบที่ศักดิ์สิทธิ์และบังคับใช้กับทุกทีมอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามใจผู้มีอำนาจ เพื่อให้ทุกสโมสรสามารถวางแผนทำทีมระยะยาวได้ ข้อที่ 3 คือความยั่งยืนของสโมสร หรือ sustainability คือการเปลี่ยนโมเดลจากสโมสรของคนคนเดียว ไปสู่สโมสรของชุมชนที่มีโครงสร้างการบริหารแบบมืออาชีพ มีแฟนบอลเป็นผู้ถือหุ้นส่วนหนึ่ง เพื่อให้สโมสรอยู่รอดได้แม้ผู้สนับสนุนหลักจะถอนตัวไป
ซึ่งนั่นคือโมเดลของสโมสรในเยอรมนีที่หลายคนชื่นชม และข้อสุดท้ายครับ
ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตคือ ระบบการพัฒนาเยาวชนที่เป็นธรรม Fair Youth Development ค่ะ แฟนบอลอยากเห็นเส้นทางสู่นักฟุตบอลอาชีพที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนที่มีความสามารถจริง ๆ ปราศจากการแทรกแซงโดยระบบอุปถัมภ์หรือเด็กฝาก เพื่อให้เราได้เพชรเม็ดงามที่ดีที่สุดมาประดับวงการอย่างแท้จริงค่ะ
ทั้งโปร่งใส มั่นคง ยั่งยืนและเป็นธรรม ฟังดูแล้วนี่คือพิมพ์เขียวของลีกในอุดมคติเลยนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ก็พอจะสรุปได้ว่า การเมืองในวงการฟุตบอลไทยนั้น มีอยู่จริง และเข้มข้นด้วยปัจจัยเฉพาะตัว แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลทั่วโลกเช่นกัน
ถูกต้องค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมไปแล้ว
ดังนั้นหัวใจสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่การตั้งคำถามว่าจะกำจัดการเมืองออกไปได้อย่างไร เพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ควรจะเปลี่ยนไปถามว่า เราจะสร้างระบบและกติกาที่แข็งแกร่งพอ ที่จะควบคุมและชี้นำพลังของการเมืองเหล่านี้ให้มันสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมได้มากที่สุดได้อย่างไร เพื่อเปลี่ยนจากพลังที่อาจบ่อนทำลาย ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนวงการไปข้างหน้า
ใช่เลยค่ะ เพราะหากมีการวางระบบธรรมาภิบาลที่ดีพอ การเมืองก็สามารถเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังทำให้ฟุตบอลไทยพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างก้าวกระโดดไม่แพ้ชาติไหนๆเลยค่ะ และในท้ายที่สุดนี้อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากความโปร่งใสที่เราคุยกันไปแล้ว ในความคิดของผู้ฟังอะไรคือกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่จะสามารถเปลี่ยนการเมือง ให้กลายเป็นพลังในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยได้อย่างแท้จริง
เป็นคำถามปิดท้ายที่น่าสนใจมากครับ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ เราอยากฟังมุมมองของทุกท่าน และถ้าชอบการเจาะลึกประเด็นในวงการฟุตบอลแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการพูดคุยในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ